เลือกเมื่อไรก็ได้
ให้ดูนิดเดียว
คือเรื่อง
การมาเสริมสวยครั้งนี้ของบราวอ่ะคือความหวังของหมู่บ้านนะ
ต่างๆที่
เพราะว่า
เอาก็จริงๆแล้วรัฐบาล
บราวเคยมาทุกสัปดาห์ แต่สัปดาห์ที่แล้วท้องเสียเป็นบิด ก็เลยไม่อยากให้ติดเชื้ออะไร เราให้เห็นอื้อของน้องแวบๆนะคะ
ไม่ได้
ครั้งนี้คุณเจ้าของก็บอกว่าพอหลังจากหายท้องเสียรักษาแล้วอ่ะ ก็ไม่อื้อมาสามวันแล้ว
เป็นสักขีพยานว่า
แต่ทุกครั้งที่บราวมาอาบน้ำมาเสริมสวยที่นี่อ่ะบราวจะมาอื้อที่ Take A Bath
เรื่องสันติภาพ
เป็นประมาณว่าสุขาเคลื่อนที่ของกทมไหมบราวน่าจะประมาณนั้นแหละ
ได้มากกว่านั้น
คุณเจ้าของก็เลยบอกว่า ครั้งนี้คือความหวังของหมู่บ้านเลยนะ เพราะว่าถ้าน้องไม่เอื้อก็คงต้องพาไปหาหมอว่าน้องไม่สบายหรือเปล่า
ซึ่งเกรียมาด้วย
จ้ะ นี่คือเบื้องหลังการทำงานเป็นช่างเสริมสวยแมวหมาของพวกเรา นอกจากต้องทำให้สวยแล้วต้องเก็บอื้อให้พวกเธอด้วย กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ